ฟุตบอลไทย U16 ปีนะครับได้คู่แข่งที่จะเจอในรอบรองชนะเลิศ U16 ปีชิงแชมป์อาเซียนแล้วนะครับนั่นก็คือเวียดนามนะครับคู่รักคู่แค้นของเรานะฮะซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเวียดนามกับไทยเนี่ยเจอกันบ่อยมากๆในชุดเยาวชนนะฮะซึ่งก็ช่วงหลังเนี่ยเวียดนามก็ชนะเราในหลายๆชุดนะครับซึ่งผลของกลุ่ม C นะครับทำให้เวียดนามเนี่ยเข้ารอบก็คือเมียนมาเนี่ยชนะกัมพูชาเนี่ยเมียนมาก็เป็นที่1ของกลุ่ม C นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยมาเลเซียเนี่ยทำได้แค่เสมอนะครับออสเตรเลีย2-2นะครับทำให้กลุ่มนี้เนี่ยมีเมียนมาเข้ารอบนะครับกลุ่ม A เนี่ยเป็นอินโดเข้ารอบกลุ่ม B เนี่ยเป็นไทยเข้ารอบส่วนอันดับ2ที่ดีที่สุดก็คือเวียดนามเข้ารอบมาเจอกับไทยนะฮะลูกทีมของพิภพอ่อนโมนะฮะซึ่งรอบรองชนะเลิศเนี่ยจะแข่งกันในวันพุธที่10สิงหาคมนะครับเวลา 15:30 น.หรือว่าบ่าย 3:30 น.บ้านเรานะครับซึ่งช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ยก็ตามหาตาม YouTube ช่องทางธรรมชาติกันนะฮะเพราะว่ารายการนี้เนี่ยไม่มี Official การถ่ายทอดสดแบบทางการนะฮะ แล้วก็การเจอกับทีมชาติเวียดนาม U16 ปีของทีมชาติไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่หนักพอสมควรนะฮะเพราะเวียดนามเนี่ยก็เป็นตัวเต็งในรายการนี้เช่นกันนะครับเวียดนามเนี่ยมีการเก็บตัวในยุโรปแล้วก็มีสไตล์การเล่นที่เหมือนกับชุดใหญ่ของเวียดนามนะเวียดนามเนี่ยจะมีสไตล์ที่คล้ายคลึงกันตั้งแต่ชุดใหญ่ชุด U23 ชุด U19 แล้วก็ชุด U16 มีสไตล์การเล่นที่รวดเร็วเน้นการ transition ที่รวดเร็ว ไม่มากจังหวะแต่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ซึ่งตรงนี้แหละก็เป็นจุดที่น้องๆทีมชาติไทย U16 ปีต้องศึกษาแล้วก็นำมาปรับใช้นำมาหาวิธีการป้องกันของทีมชาติเวียดนามชุดนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่หนักแต่เราก็สามารถจะทำได้จะสู้กับเวียดนามได้ไม่มีอะไรต้องกลัวครับมาถึงจุดๆนี้แล้วอยากให้น้องๆทุกคนทำผลงานได้อย่างเต็มที่ มี100ใส่100มี100ใส่120ไปเลยนะฮะซึ่งทีมชาติไทย U16 ปีชุดนี้เนี่ยแอดมินก็มีโอกาสได้ดูต้องบอกเลยว่า มีไอเดียการเล่นที่ดีนะมีไอเดียมีจังหวะการเข้าทำที่ดีแต่ยังขาดความชัวร์ยังขาดความเฉียบคมในแดนหน้าในจังหวะสุดท้ายนะฮะเรื่องของ finishing เนี่ยน้องๆต้องเติมเข้ามาในเกมที่เจอกับเวียดนามนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่มีจังหวะที่จะจบสกอร์ได้บ่อยครั้งแต่ว่าถ้าเรามีจังหวะได้ยิง1ครั้งเนี่ยก็อยากให้เน้นผลมากที่สุดนะครับซึ่งถ้าเราแก้ตรงนี้ได้แก้ความแน่นอนในเกมรุกได้เนี่ยคิดว่าเราเนี่ยสามารถสู้กับเวียดนามแล้วก็น่าจะมีสกอร์ที่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับแอดก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ U16 ปีแล้วก็โค้ชพิภพอ่อนโมนะครับซึ่งการเจอกับเวียดนามต้องบอกเลยว่าอย่างที่บอกครับใส่ไปเลยใส่เต็มที่สู้กันอย่างเต็มที่ใช้ จังหวะของฟุตบอลในการสู้กันนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ส่วน U19 ปีเราก็เจอกับเวียดนามนะในนัดสุดท้ายของรายการทันเหนียนครับก่อนที่จะเข้าไปรอบชิงนะฮะก็ยังไงเนี่ยรอติดตามกันทั้งสองคนทั้ง 2 ชุดเลย ซึ่ง U19 ปีเนี่ยจะแข่งกันวันพรุ่งนี้นะฮะวันอังคารที่ 9 ที่เวียดนามเวลา 18.30 นหรือว่า 6 โมงเย็นนะฮะก็ถ่ายทอดสดทางช่องช้างศึกนะครับก็ไปเป็นกำลังใจให้ U19 ก่อนส่วนพุธก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ U16 ปีนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะครับแอดมินเป็นกำลังใจให้นะ